ค่ะนะคะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะคะออเดอร์จากพี่ใหญ่นะคะออเดอร์จาก คุณป้าอีทนะคะแล้วก็ออเดอร์จากคุณแม่พรนะคะมากๆเลยนะคะที่เมตตาเอ็นดูน้องนุ่นนะคะนะ เสียงก่อนเร็ว พอควานทีเลยจะได้เลือกกินง่ายนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณ นะคะพี่ใหญ่นะคะป้าอีทนะคะแล้วก็คุณแม่พรนะคะที่เมตตาน้องนุ่นในวันนี้นะคะ ขอให้ท่านและครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญนะคะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกๆประการเลยนะคะ ขอบคุณที่เมตตาเอ็นดูน้องนุ่นของเรานะคะสาธุบุญด้วยนะคะนะ ขอให้ท่านนะคะมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะคะไม่เจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ หลังเลิกงานมาก็ได้กินผลไม้หวานๆอร่อยเลยค่ะนะคะอร่อยเลยน้องนุ่น อร่อยเลยค่ะ โอ้อร่อยเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ บรรยากาศยามเย็นเนาะน้องช้างเลิกงานมา บรรยากาศดีมากนะคะแม่ๆจ๋า สำหรับคลิปนี้น้องขวัญก็ขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้ช่องพังน้องนุ่นของเราด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะเจอกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ